เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับเรามียอดคนดูอ่าไลฟ์สดน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เค ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับอ่ะข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เค ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาเลยนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับอ่ะเราก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูสตรีมสด เอส หนึ่ง คุณภาพดีตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอ่าระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ สิบห้า นาทีนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลยนะครับอ่ะเราก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนี่ครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของไลฟ์สดด้านบนตรงนี้นี่ครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาวางนี่ครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกี่คนเนี่ยก็ใส่ได้เลยนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนี่ครับ อ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการก็จะคำนวณมาอ่ามาให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ เอาพอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับ อ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนี่ครับ ต่อมานี่ครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่ออเดอร์ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกกันมานี่ครับแล้วก็จะเป็นอ่าลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าลิงก์อ่าไลฟ์สดไม่ถูกต้องเนี่ยครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับอ่าหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่าช่องทางนี้นะครับก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับคุณผู้ชมก็มาใส่จำนวนเงินกันเลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดเติมเงินนะครับ อ่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับอ่าหรือจะบันทึกนะครับเพื่อไปสแกนทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองเนี่ยก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอ่ะก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับและพอทำรายการเรียบร้อยเนี่ยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชูเพย์นะครับอันในช่องทางชูเพย์ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปในเว็บไซต์นะครับว่าตอนนี้ระบบอ่าระบบนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่นะครับอ่ะแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสองคนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับอ่ะพอยอดคนดูขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะเรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็อ่าช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินกันได้นะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ